สวัสดีครับผมโบ๊ทนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์กับเรื่องผีครับ ให้น้องๆ พี่ๆอาๆญาติๆปู่ๆหลานๆเหลนๆฟังครับ โดยประสบการณ์เรื่องนี้ครับ ผมเจอเองมากับตัวครับผม ไม่ได้โม้ครับ เจอเองกับตัวนะ เพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ในการฟังให้ดูน่ากลัวครับ ดนตรีมาครับ แสงมาครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ผมไปขุดลูกปัดนะครับ ก็คือการขุดลูกปัดของผมนะครับ จะไปขุดกลางคืน มันไม่ร้อนครับ โดยการขุดลูกปัดถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากรู้ว่ามันคืออะไรครับ ไปย้อนดูช่องของผมได้นะครับ ผมจะทำไว้ให้ดูว่าการขุดลูกปัดเป็นอย่างไร มาเข้าเรื่องต่อครับ คือว่าผมไปขุดลูกปัดกลางคืนครับ คือขุดไปอะแล้วแบบขุดไปมันก็ตามปกติครับมืดๆมีเกียงลูกนึงนะที่บนหัวตรงนี้ เมื่อขุดไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็หลังจากขุดเสร็จจะต้องเอาดินที่ว่าขุดมาแล้วใช่ไหมครับ ต้องไปล้าง ผมจะสาธิตท่าให้ดูนะ คือประมาณนี้ครับ คือระหว่างล้างอยู่ใช่ไหมมันก็แบบเล่นอันนี้ ชึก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 แบบนี้ข้างล่างมันจะเป็นน้ำอยู่ เป็นน้ำเป็นน้ำ คือแล้วในระหว่างล้างอยู่ แบบรู้อะแบบมันได้กลิ่นอะกลิ่นคือแบบนี้เลย ใช่ครับ กลิ่นแบบนี้เลย ก็คือกลิ่นเตะจมูกครับ ล้างอยู่ ชึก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  มันมีกลิ่นนะ คือเพื่อนๆลองคิดดูนะ ในป่ามันจะแบบกลิ่นแบบผอบสมุนไพรเลย ประมาณแบบ ถ้าเกิดว่าใครเคยเข้าแบบร้านหมอนวดหรือเคยผ่านเก็บร้านอบซาวน่าสมุนไพรจะได้กลิ่นแบบนั้นเลยอะกลิ่นมาปึ๊บตบกลิ่นมาขนเริ่มลุกอะพอได้กลิ่นใช่ไหมขนเริ่มลุกวูบขึ้นมาก็นิ่งๆไปนะสักพักหนึ่งนิ่งๆไปไอสัตว์ก็คิดอยู่ในใจนะไอเชี่ยเอ้ยกูโดนแล้วอย่างนี้เนี่ยมาแค่กลิ่น หลังจากนั้นครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้าครับ ผมเก็บของทุกอย่างครับ กลับทันทีครับ รออะไรอยู่ล่ะครับ กลัวจะเจอเห็นภาพครับ นี่มาแค่กลิ่นนะครับ คนนี่แม่งสัตว์ลูกวาวนะ บอกเลยครับ เรื่องนี้เจอกับตัวครับ โคตรจะน่ากลัว และเรื่องก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย